Round one. Fight!
ฉันจะปั้นเป็นปราสาท
ฉันอาจจะปั้นเป็นรูปแพนด้า
เป็ดฉันสวยกว่าเยอะดูนี่ โอ๊ะ โอ๊ะ โอ๊ย
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
โอ้ยทั้งหมดทั้งหนาวโอ้ย ไอตีนโตปีศาจจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า เฮ้ยหน้าใครอะ
ผีญี่ปุ่น นั่งขี้
เอ้า
ใช่ไหม
ยายฝรั่งมาเรียไง
เอาเหรอ
มาทำอะไรน่ะ
ไปดูดิ
ไปดูดีกว่า เฮ้ย นี่มาเรียมาทำอะไรตรงนี้อะ
ฉันอยากเป็นปีศาจ
เฮ้ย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 ปีศาจติดฟ้าเลยเฮ้ยเป็นอะไรเนี่ย
โอ้ ยฉันกำลังซ้อมบทนางเอกเรื่องปีศาจไง
นางเอกปีศาจหิมะเหรอ โอ้ยเธอจะเป็นแฟนไอตีนโตหรือไงเฮ้ยแล้วเธอทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยก็ปลาอันนี้ไงไม่เห็นหรือไง
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะขอดูหน่อยสิ
ของที่เธอกินได้ไง
ของที่ฉันกินได้อ๋อไอติม
ไม่ใช่ขี้ขี้ขี้มันคือขี้
เฮ้ยเธอว่าฉันกินขี้เหรอใช่กระสือนะเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วเธอปั้นยังไงอ่ะเฮ้ยโคตรเจ๋งเลยเป็นลูกขี้ได้ด้วยอ่ะ
ก็ปั้นๆอย่างนี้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  แต๊ดแต๊ดแม็ดแม็ดอย่างนี้ไง
อ๋อเธอเอามือปั้นเหรอ
ใช่
แล้วไหนถุงมือเธอล่ะ
ไม่ใส่จะใส่ทำไมล่ะกุ๊กกุ๊ก
ฮะเดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าเธอนั่งจับหิมะโดยที่ไม่ใส่ถุงมือเนี่ยนะ
ก็ใช่ไงฉันเป็นฝรั่งไงกุ๊กกุ๊กฉันน่ะเกิดเมืองหนาวไม่เหมือนเธอหรอกต้องใส่ถุงมือไปมาไปมา
เฮ้ยไม่ได้นะถ้ามือเธอแตกจะทำยังไง
โอ้ยไม่แตกหรอกมันจะแตกทำไม ฉันทำมาเป็น20 ปีแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันต้องใส่นะถุงมือถ้าเราไม่ใส่นะเธอจะมือ
โอ้ยไม่ต้องใส่หรอก
ระเบิดก็ได้นะ
โอ้ยต้องใส่ไม่ต้องใส่
โอ้ย โอ้ยต้องใส่
โอ้เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งทะเลาะกัน
ไม่ใส่
ฮะ
โอ้ย พี่มีกิจกรรมให้ทำไปแข่งกันปั้นหิมะดีกว่าดูว่าใครจะปั้นได้สวยกว่ากันไง
ฉันสวยกว่าอยู่แล้วจ้า
มันฉันสวยกว่า
โอ้ยเรามาแข่งปั้นกันดีกว่าไอ้ก็มาดิค่ะ
ก็มาดิมา นี่นี่
Round one. Fight!
มา ฉันจะปั้นเป็นไรอะ
ฉันจะปั้นเป็นปราสาท
ฮะปีศาจ
โอ้ยปราสาทอย่าไม่ใช่ปีศาจ
อ๋อปราสาท ฉันอาจจะปั้นเป็นรูปแพนด้า ดูนะนี่ฉันใส่ถุงมือปั้นง่าย ปั้นเป็นก้อนก่อน ปั้นขี้ ปึ๊บ ใกล้ได้รูปร่างแล้ว มีจมูก มีตา
โอ้ยมันเหมือนแพนด้าตรงไหนเนี่ยยังกับมิกกี้เมาส์พี่กุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยเหมือนที่ไหนเราเดี๋ยวเจาะตาเข้าไปเจาะอย่างนี้ แล้วก็มียิ้ม
ไม่ใช่ละตัวอะไรน่ะ
นี่แพนด้าไง
โอ้ย
อุ้ยเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
โอ้โหฝรั่ง เร็วมากเลยอะทำเป็นปราสาทเลยเหรอ ทำเป็นตึกได้เลยนะทำไงเนี่ย อ๋อนึกอะไรออกแล้ว
เฮ้ย พกเครื่องรางของขลังมาเลยน่ะ
เครื่องรางของขลัง ของขวังเหรอ นี่
อะไรน่ะ
นี่สิ่งที่พกติดตัวตลอดเวลา
เฮ้ย
เพื่อไล่สิ่งชั่วร้ายพอแค่เห็นนะก็กลัวแล้วนั่นก็คือนี่
เฮ้ยพี่กุ๊กฆ่าแพนด้าแล้วสตาร์ฟหัวไว้เลย
เฮ้ยฆ่าอะไรเราเนี่ยเป็นพวงกุญแจแพนด้าค่ะ
อ๋อ
เราก็ใส่ลงไป ตรงนี้ ให้ยายฝรั่งเห็น นี่ชนะแน่นอน
โอ้อันนี้ไม่ใช่เหมือนนะใช่เลย
ใช่ไหม
แต่ขี้โกงเรา
ไม่ได้ขี้โกง โห
กับ เป็ดอาบน้ำในคลอง เลิศมาก
อะไรอะเป็ดเหรอ เธอไหนว่าเธอทำปราสาทไงทำไมมันกลายเป็นเป็ดอย่างนั้นล่ะ
ปราสาทเป็ดไงจ๊ะเธอไม่รู้เหรอ ว่าแต่ของเธออะอะไรอะ แพนด้าเหรอ เฮ้ยมันไม่ใช่หิมะนี่
แพนด้าไงเฮ้ยหัวหลุดเฮ้ยนี่ไงเหมือนไหมล่ะนี่คุงแพนด้านี่ชัดเจนเว้ย
ขี้โกงอะ เป็ดฉันสวยกว่าเยอะดูนี่ โอ๊ะ โอ๊ะ โอ๊ยโอ๊ย เกิดอะไรขึ้นอะ
อะไรอะ
กุ๊กกุ๊ก
ไม่เป็นไร
ฉันจะตายไหมเนี่ยกุ๊กกุ๊ก เจ็บ
เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันเป็นเลือดแบบนั้นอะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่า เฮ้ยฉันรู้แล้วก็ฉันบอกเธอแล้วไงว่าเธออย่าทำแบบนี้อย่าปั้นหิมะโดยที่ไม่ใส่ถุงมือเธอรู้ไหมมือเราอะ มันบอบบางมากเลยนะแล้วหิมะมันมีความเย็นลบ10 10 10 องศาเลยนะเฮ้ยเมื่อเธอแตกแบบนี้ต้องไปโรงพยาบาลเย็บแล้วแหละ
เย็บเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่อาจารย์ต้องเย็บอ่ะอาจารย์เจ้าเสียโฉมไม่ใช่ไปถึงขนาดนั้นรีบไปดีกว่า
ไปไหนอะ
โรงพยาบาลไง
โอ๊ยไม่ได้นะกุ๊กกุ๊ก
ทำไม
โรงพยาบาลที่นี่มันแพงมากเลยนะ
จริงด้วยโรงพยาบาลญี่ปุ่น
ตับข้างนึงสองข้างมันก็ไม่พออะ
เอาอย่างงี้บินกลับไทยอย่างเร่งด่วนไปไป
เจ็บ